สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่แปดกันยายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับมาดูข่าวของเบลลิงแฮมกันนะครับมีสื่อดังนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลสนใจเบลลิงแฮมจริงๆนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอสองปีเงื่อนไขเพราะอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของฟานไดค์นะครับ เจ็บ จากทีมชาติจริงหรือไม่เจ้าตัวเป็นคนให้สัมภาษณ์หลังเกมเองเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับกองหน้าซัลซ์บวร์กแล้วก็เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีหลากหลายหน้าให้เลือกนะครับ และมีหกสาขาในกรุงเทพแล้วนะครับนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเหม่งจ่ายแล้วก็สาขาใหม่ที่ บางนาซอยราชวินิตบางแก้วนะครับและสาขาเจ็ดกำลังเปิดในวันที่หนึ่งตุลาที่ ดับเบิลยู City พระโขนงนะครับโดยสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับหรือว่าแอดไลน์ พี ซี Pizza นะครับรวมไปถึงบอกต่อคาเฟ่นะครับใครสนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกนะครับตอบโจทย์อาชีพคนสู้ชีวิตช่วงโควิด สิบเก้า นะครับเปิดบริการมากกว่าเจ็ดปีมีกว่ายี่สิบสาขานะครับระยะเวลาคืนทุนไม่นานแพ็กเกจร้านแบบปกติเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาทส่วนถ้าอยากได้แพ็กเกจแบบวินเทจนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็สอบถามไปที่แฟนเพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สอง หก สอง หนึ่ง แปด นะครับ เริ่มต้นกันที่ทีมชาติกันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีนักเตะของเราลงทำหน้าที่อยู่หลายคนนะครับสกอตแลนด์นะครับ เจอกับออสเตรียออสเตรียนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับก็แอนดี้โรเบอร์สันของเราก็ลงเล่นด้วยนะครับแล้วก็สกอตแลนด์ชนะ หนึ่งต่อศูนย์ เนี่ยทำให้สกอตแลนด์ยังมีความหวังในการเข้ารอบนะครับในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับนะก็ยินดีกับโรเบอร์สันด้วยที่มา ช่วยให้ทีมชาติมีส่วนสำคัญในการชนะด้วยเมื่อคืนนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีโชต้าด้วยนะครับที่ ทำหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ นะครับในเกมที่โปรตุเกสเอาชนะอาเซอร์ไบจาน สามศูนย์ นะครับ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยมาเน่ก็ลงเล่นเช่นกันนะครับในเกมที่เซเนกัลเอาชนะคองโก สามหนึ่ง นะครับ ก็ยิง จุดโทษลูกหนึ่ง แล้วก็ฟานไดค์ครับนะได้ลงเล่นเต็มเกมด้วยนะครับในเกมที่เอาชนะตุรกี หกหนึ่ง ทีนี้ไอชนะไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะครับแล้วจริงๆถ้าใครไปดูสถิติหลังเกมหรือว่าดูเกมก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าฟานไดค์เล่นเทพแต่ไอตอน ทดเจ็บเนี่ย นะไอช่วงท้ายอะไรทดเจ็บเนี่ยโอ้โหเสียวสันหลังวาบกันหมดเลยนะฮะฟานไดค์ ลงไปกองกับพื้นแล้วก็เอามือจับไปที่ข้อเท้าแล้วก็สีหน้า แบบเนี่ยสีหน้าไม่ดีแบบเนี้ยนะฮะทำให้แฟนบอลตื่นตระหนกกันเลยครับว่าเจ็บหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับหลังจบเกมนะฟานไดค์มาสัมภาษณ์หลังจบเกมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเราเบาใจได้นะครับแล้วก็ประโยคที่ฟานไดค์ตอบนักข่าวว่าคุณเจ็บหรือเปล่าคุณลงไปกองกับพื้นเนี่ยฟานไดค์บอกว่าโอ้ผมสบายดีนะโชคดีคือผมเนี่ยไม่ได้เจ็บแล้วคือแบบ มันมันมันแค่เจ็บแป๊บๆตอนที่ตอนนั้นนิดนึงแล้วตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว ซึ่งบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ เวลาผมล้มลงไปบางคนจะนึกว่าเฮ้ยผม acting หรือเปล่าว่าเออผมแสดงหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น สาเหตุที่ตอนที่ผมค่อยๆลงไปกองกับพื้นเนี่ยผมต้องค่อยๆทิ้งตัวลงแบบทิ้งเร็วๆไม่ได้เพราะว่า นั่นแหละมันต้อง ด้วยความที่ผมตัวใหญ่อะก็ต้องค่อยๆทิ้งตัวลงอะเออแต่ว่ามันมีมันมีเจ็บนิดนึงตอนแรกแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า I am already over it อะก็คือเออผมไม่เจ็บแล้วดังนั้น โล่งครับโอ้แฟนบอลโล่งครับดูดูคลิปนี้ <laughs> ดูแฟนบอลเขาโพสต์กันครับว่าลิเวอร์พูลแฟนแบบวู้ยรอดแล้วโว้ยรอดแล้วโว้ยอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้โห เสียวสันหลังจริงๆทีมชาติเกือบเล่นเราอีกแล้วฮะแต่ว่าโชคดีที่ไม่เป็นอะไร แล้วก็ฟานไดค์เอง อัพในพวกช่องทางโซเชียลต่างๆด้วยว่า ก็แบบว่าเอ้ยภูมิใจกับนัดนี้อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเตรียมทีมกับลิเวอร์พูลต่อกับ ในช่วงเวลาที่เดี๋ยวมีโปรแกรมยากกับลิเวอร์พูลเนี่ยโปรแกรมมันจะถี่ๆเข้ามาเนี่ยก็ต้องกลับไปเตรียมทีมกับลิเวอร์พูลต่อเขาก็โพสต์ประมาณนี้ซึ่งนั่นก็แปลว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาบาดเจ็บหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นดังนั้นอันนี้โล่งใจได้ฮะ เป็นแฟนบอลโล่งใจ ทีนี้ มาดูกันที่อัปเดตกันที่นาบี้เกต้ากันหน่อยนะครับว่ากลับถึงอังกฤษหรือยัง ก็น่าจะถึงอังกฤษแล้วครับแต่ว่าภาพที่ผมเปิดให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นภาพตอนที่อยู่ที่โรงแรมแล้วก็กำลังเดินทางไปที่สนามบิน นะสนามบินใน กินีแหละแล้วก็กำลังเดินทางกลับยุโรปกันกับพวกเพื่อนๆร่วมทีมชาติอีกหลายๆคนนะครับเนี่ยอ่ะให้ดูภาพประกอบไปซึ่ง อามาดู มาคันจี้เนี่ยนะครับนักข่าวแอฟริกาคนนี้เขาก็อัปเดตแล้วก็อัพภาพนี้ให้ดูแหละแล้วเขาก็บอกว่านักเตะทั้งหมดเนี้ย เดินทางนะครับออกจาก ออกจากกินีเนี่ยในเวลา เที่ยงวันของตามเวลา ไม่ใช่ตามเวลาท้องถิ่นนะเป็นเวลาสากลซึ่งก็ประมาณหนึ่งทุ่มบ้านเราครับที่ออกเดินทางมา ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะถึงอังกฤษแล้วก็น่าจะถึงแบบปลอดภัยแล้วนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับนาบี้เกตาไปกับเพื่อนๆออกเดินทางออกเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้เกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะสรุปแล้ว พวกแก๊งบราซิลต่างๆทั้งพรีเมียร์ลีกเลยเนี่ยคือไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะที่ไม่ส่งนักเตะบราซิลไปเล่นอ่ะ ทั้งพรีเมียร์ลีกเลย <laughs> ไม่ส่งนักเตะบราซิลไปเล่นถามว่าแล้วจะโดนโทษแบนห้านัดที่มันเป็นกฎของยูฟ่าหรือไม่ ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้คือตามกฎสามารถแบนได้แต่ว่า ล่าสุดเนี่ยทางเขาเรียกว่า ผู้ผู้บริหารนะครับของ สหพันธ์สโมสรยุโรป สหพันธ์สโมสรยุโรปนะครับหรือว่า European Club Association เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาอยากทราบเรื่องนี้จากฟีฟ่าจริงๆสักที อยากให้ฟีฟ่ารีบแจ้งว่าเอาไง สรุปว่านักเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะแบนหรือไม่แบนเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้โปรแกรมลีกก็กลับมาเตะแล้วถ้าแบนก็รีบบอกจะได้ บอกนักเตะแจ้งนักเตะไปว่าอ่ะแบนนัดนึงนะอะไรก็ว่ากันไป แบนไหมห้าวันเนี่ยไอ้กฎนั้นอ่ะซึ่งฟีฟ่ายังไม่แจ้งมา อันนี้ก็ต้องรอดูครับใช่บอกเพื่อนๆได้แค่ว่าต้องรอดู นะครับ อืม ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันก่อนนะครับคือต้องบอกว่ากระแสของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมันเริ่มมาแรงในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้หลายเรื่องแล้วก็ชมเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมได้ว่าโอ้โหเก่งเกินอายุนะนิ่งอายุสิบแปดแต่เล่นเหมือนแบบโอ้โหโตมากๆแล้วก็เก่งมากแล้วก็เฮนโดก็บอกด้วยว่า ไอ้เจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมเนี่ย เรียกได้ว่าถ้าเทียบกันตอนอายุสิบแปดเท่ากันเนี่ยโอ้ผมเทียบเขาไม่ติดเลย ผมในวัยสิบแปดปีกับเบลลิงแฮมในวัยสิบแปดปีเทียบเบลลิงแฮมไม่ติด อ่ะอันนี้คือเฮนโดก็ให้สัมภาษณ์แบบเชิงหยอดเชิงจีบไปแล้วแล้วเบลลิงแฮมมันก็ปลื้มเฮนโดด้วยนะถ้าใครตามพวกโลกโซเชียลแต่ว่า ทีนี้มันก็มีข่าวพวกกระแสข่าวเหมือนกันว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลให้ความสนใจเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจริงไหม เรื่องนี้มีคำตอบครับ มาดูคำตอบแรกก่อนนะครับจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับโดยเอียนดรอยนะฮะหัวหน้านักข่าวของ ลิเวอร์พูลเอ็กโค เขาก็ตอบนะครับว่า ใช่ลิเวอร์พูล จับตาดูอยู่แล้วก็ปลื้มนะปลื้มเจ้าหนูนี่อยู่จริงๆ ดังนั้นเอ็กโคไม่ปฏิเสธนะครับสำหรับสำหรับความสนใจเกี่ยวกับเบลลิงแฮม แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะให้พูดถึงความสนใจนะตอนนี้มันยังคงแบบห่างไกล จากความเป็นจริงพอสมควรในแง่ที่ว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่อย่างแรก ตลาดเพิ่งปิดไป นะครับอย่างแรกตลาดเพิ่งปิดไปแล้วก็มันยังต้องรอในเรื่องของอนาคตเลยว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนและก็มีหลายทีมที่สนใจด้วยลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่ามีลิเวอร์พูลมีแมนยูไนเต็ดมีแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเชลซีต่างก็ให้ความสนใจในตัวของเบลลิงแฮมถ้าเกิดเบลลิงแฮมในอนาคต พร้อมย้าย ทีนี้เนี่ยมาดูอีกหนึ่งข้อมูลครับจาก The Times นะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษแล้วก็น่าเชื่อถือมากๆเจ้าหนึ่งนะครับรายงานโดยแมตต์ โรตันนะครับกับ พอจอยส์นักข่าวสายหงแดงของเราก็ร่วมมือร่วมงานกันเขียนนะครับโดยบอกครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ย ไม่มีความคิดที่จะปล่อยจูดเบลลิงแฮมในซัมเมอร์หน้า คือไอ้คำว่าไม่ใช่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ซัมเมอร์หน้าก็ยังไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างแรกเลยดอร์ทมุนด์ครับเขาคาดแล้วว่า พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเสียเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้าเพราะเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยจะมีค่าฉีกสัญญาที่ active ขึ้นมาในซัมเมอร์หน้าที่จำนวนหกสิบแปดล้านปอนด์หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินยูโรก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านยูโร ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะเสียแน่ๆทีนี้ถ้าเสียเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ตามหลักแล้วโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ใช่ทีมที่จะมาปล่อยตัวหลักพร้อมกันสองคน เขาจะปล่อยซัมเมอร์ละคน ดังนั้นปีหน้าเขาจะปล่อยฮาแลนด์ และจะไม่ปล่อยเบลลิงแฮมนั่นคืออย่างหนึ่งก็ต้องรออีกซัมเมอร์หนึ่งอาจจะต้องเป็นซัมเมอร์สองพันยี่สิบสามถึงจะพร้อมปล่อยสำหรับดอร์ทมุนด์ทีนี้มากันถึงที่ตัวนักเตะบ้าง ถามว่าทำไมนักเตะก็ยังไม่อยากย้ายด้วยในซัมเมอร์หน้า ตัวของเบลลิงแฮมยังไม่อยากย้ายในซัมเมอร์หน้าเพราะว่าการอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อมันเป็นอะไรที่ win-win แก่ตัวเขาด้วยคือตัวเขาอยู่ดอร์ทมุนด์ยังไงเขาก็ตัวจริงแล้วก็ได้พัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่อง แล้ว ซัมเมอร์หน้ามีอะไรครับหลังจากซัมเมอร์หน้าสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสองเนี่ย ช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่มีเตะฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองที่ประเทศกาตาร์เตะในเดือนพฤศจิกายนนะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนตัวนักเตะก็ต้องการพัฒนาฝีเท้าแล้วก็ต้องการให้ตัวเองอ่ะ พัฒนาขึ้นไปจนแบบมีลุ้นเป็นตัวจริงทีมชาติอังกฤษด้วย ดังนั้นเจ้าตัวก็อยากจะอยู่ กับดอร์ทมุนด์ไปก่อนอย่างน้อยจนจบบอลโลกดังนั้นก็ต้องมกราคมสองพันยี่สิบสามเป็นต้นไปหรืออาจจะต้องลากยาวไปจนถึงซัมเมอร์สองพันยี่สิบสามถึงจะ มีคนมาร่วมล่าวงอ่าร่วมวงล่าได้แล้วก็อาจจะดอร์ทมุนด์จะพร้อมขายได้ดังนั้นต้องรอสองปีครับ นี่คือข่าวสารที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะฮะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาดูสีสันควันหลง อาจจะยาวนานมาหน่อยแต่ว่าครั้งนี้เป็นการเปิดเผยจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังที่พูดถึงพาซันดาก้ากับลิเวอร์พูล เขาบอกว่าจริงๆอ่ะลิเวอร์พูลก็สนใจดาก้าจริงๆนะเมื่อซัมเมอร์อ่าโรมาโน่บอกนะ แต่ว่าปัญหาคือ โอกาสในการเซ็น มันล่มลงไปมันมันแตกหักไปเพราะว่า ลิเวอร์พูลณตอนนั้นน่ะยังไม่สามารถขายชากิรี่ได้ นะกว่าจะขายชากิรี่ได้ก็เดือนสิงหาคมในขณะที่โอริกี้ก็ขายไม่ออกปัญหาสำคัญเลยคือ การขาย ผู้เล่นอย่างโอริกี้หรือว่าชากิรี่ออกช้าหรือว่าไม่ออกนั่นเองก็คือโอริกี้ไม่ออกไง ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ โอ้โหก็น่าสนใจครับคือสิ่งที่โรมาโน่พูดอ่ะ เราจะไม่ฟังก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเราอาจจะเคยได้ยินเหตุผลว่า อ่าลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจล่าแบบจริงจังคือสนนะสนสนน่ะสนใจ แต่ไม่ได้แบบไปเจรจาไม่ได้ไปยื่นข้อเสนอเพราะว่า บางคนก็อาจจะบอกว่าไม่มีตังค์บ้างใช่ไหมมันก็อาจจะใช่หรืออาจจะบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยแบบไม่ได้การันตีตำแหน่งให้ซึ่งไปไปมาๆผมว่าไม่ใช่แล้วไอ้คำว่าไม่การันตีตำแหน่งให้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนนี้ไปอยู่กับ ไปอยู่กับเลสเตอร์เนี่ยก็เป็นตัวสำรอง ตัวจริงเป็นวาร์ดี้อยู่ดี เป็นตัวสำรองเบอร์สามเหมือนกันดังนั้นเนี่ยไปก็ไม่ได้ว่าไปเป็นตัวจริงเหมือนกันดังนั้นอันนี้ผมว่าก็อาจจะไม่ใช่ไอ้ที่เหตุผลว่ามาลิเวอร์พูลแล้วกลัวเป็นสำรอง เพราะว่าอยู่นู่นก็เป็นตัวสำรองแล้วก็ อีกอย่างนึง อ่ะเหตุผลที่ โรมาโน่บอกอันนี้ก็น่าสนใจว่าถ้าเกิดเราขายได้เร็วกว่านี้ เราจะซื้อดาก้าจริงหรือเปล่า เราก็ต้องไปพิจารณากันเองครับนะ ทีนี้เนี่ยจากเรื่องราวของ พาซันดาก้านะครับมาดูเรื่องราวของเจ้าหนูคนนี้ครับเมื่อวานนี้พูดไปบ้างแล้วนะครับคาริมอาเดเยมี่แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมพูดชื่อทีมผิดผมเห็นตา นี่แล้วผมไปปากผมมันลั่นครับเห็นตาเป็นรูปเรดบูลเนี่ยคือไม่ใช่ไลซิกนะแต่ว่าเป็นเรดบูลซาวบวกนะครับสำหรับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีคนนี้นะครับฟอร์มดีมากๆนะครับในซีซั่นนี้เนี่ยเริ่มต้นมาเก้านัดยิงไปเจ็ดลูกแล้วฮะ กับเรดบูลซาวบวกซาวบวกนี่เขาปั้นกองหน้าเก่งนะ ปล่อยฮาแลนด์ปั้นปั้นฮาแลนด์ปล่อยฮาแลนด์ปั้นดาก้าปล่อยดาก้ามาล่าสุดก็กำลังปั้นเจ้าหนูคาริมอเดเยมี่คนนี้แหละแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกครับติดทีมชาติเยอรมันไปแล้วด้วยยิงไปแล้วด้วยหนึ่งลูกแล้วก็ อย่างที่บอกครับบิลสื่อในเยอรมันก็อ้างชื่อลิเวอร์พูลบาเยิร์นบาร์เซโลนาสามทีมที่สนใจเจ้าหนูคนนี้ก็ต้องมารอดูกันครับในอนาคตเนี่ยยังไงลิเวอร์พูลต้องมีการถ่ายเลือดตัวรุกอยู่แล้วเพราะว่าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ก็อายุเยอะคงต้องมีวันหนึ่งที่จะต้องถ่ายเลือดอยู่แล้วครับ ติดตามดูว่าเราจะยังสนใจเจ้าหนูนี่ไปยังยาวไปอย่างยาวนานแค่ไหน นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันที่สีสันหงแดงนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับบอกต่อคาเฟ่นะครับใครที่สนใจทำธุรกิจชานมไข่มุกเป็นแฟรนไชส์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่สู้ชีวิตในช่วงโควิดนะครับ แพ็กเกจร้าน สามหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้แบบธรรมดานะครับส่วนใครสนใจแบบวินเทจนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็ลองปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เพจของบอกต่อคาเฟ่หรือว่าแอดไลน์เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สอง หก สอง หนึ่ง แปด นะฮะก็ ลองโทรกันไปได้เลยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กนะครับตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าหกสาขาในกรุงเทพนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเหม่งจ่ายแล้วก็ราชวินิตซอยราชวินิตบางแก้วที่บางนานะครับแล้วก็สาขาเจ็ดกำลังจะเปิดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ ดับเบิลยู District พระโขนงสนใจโทรสั่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับหรือว่าการันตีความอร่อยก็แอดไลน์ พี ซี Pizza ก็แอดไลน์สั่งกันได้เช่นกัน เทนาโนนะครับพูดถึง กับทีมชาติอังกฤษนัดล่าสุดเมื่อสองวันก่อนนะครับที่ได้เล่นกองกลางเนี่ยเขาก็พูดถึงความยากลำบากบางเรื่องนะครับว่าอะไร กับการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์เขาบอกว่ามันถือเป็นตำแหน่งใหม่สำหรับผมนะอ่ามันก็แตกต่างจากการเล่นฟูลแบ็กพอสมควรแล้วผมก็ได้โอกาสลงเล่นโอกาสพิสูจน์ว่าผมสามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้หรือไม่ แน่นอนมันเป็นการทดลองเบื้องต้นและผู้จัดการทีมอ่ะแกเรต เซาเกตอยากให้ผมลองเล่นดูตำแหน่งเนี้ยว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งณเกมแรกที่ผมได้เล่นเนี่ย <laughs> ก็ต้องบอกว่ามันยาก ยากกว่าที่คิดเอาไว้ โดยเฉพาะยิ่งไอ้ที่ยากคือเรื่องของการ การการหาตำแหน่งเพื่อรับบอล มันค่อนข้างยากกว่าตำแหน่งปกติที่ผมเล่นมันหาพื้นที่ยากกว่ากับการเล่นตรงกองกลาง ซึ่งโอเคผมก็ได้ทดลองได้ ได้ฝึกได้เรียนรู้ตรงนี้แต่แน่นอนพอผมเปลี่ยนกลับไปเล่นเป็นแบ็คขวาผมก็รู้สึกว่าผมเล่นได้สบายกว่านะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าในอนาคตผมได้รับโอกาส ลงเล่นไม่ว่าจะแบ็คขวาหรือมิดฟิลด์ก็ตามผมก็พร้อมทำเพื่อทีมอย่างเต็มที่ นะก็ถือว่าทดลองไปครับบางทีมันคงไม่สามารถที่จะปุ๊บปุ๊บเกมเดียวแล้วแบบคลิกทุกอย่างได้นะฮะ ขณะที่ฟาบินโญ่ครับก็บอกว่าเราพร้อมนะผมไม่ได้ไปเล่นทีมชาติตอนเนี้ย <laughs> แต่ฟาบินโญ่บอกผมพร้อมว่าหลังจากกลับมาจากเบรกทีมชาติรอบนี้ เดี๋ยวทุกๆคนกลับมาปุ๊บก็จะต้องเจอกับโปรแกรมที่มันถี่มากๆแล้วเดือนละหกนัดเจ็ดนัดหลังจากนี้ก็พร้อมลงเล่นสามเกมต่อหนึ่งสัปดาห์ก็ก็พร้อมแล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ต้องช่วยกันเล่นทุกคน คือเขาไอ้คำว่าพร้อมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะลงคนเดียวทุกนัดนะแต่หมายถึงว่าเขาบอกว่า เนี่ยผู้จัดการทีมต้องการ will need every every player ก็คือต้องการผู้เล่นทุกๆคนน่ะ ก็คงจะต้องมีการ rotation บ้างแหละในช่วงที่ โปรแกรมมันหนาแน่นขนาดนี้ก็อาจจะต้องหมุนบ้างบางตำแหน่งอะไรแบบนี้มีให้เห็นแน่ครับ นะ ทิ้งท้ายกันที่อันนี้ครับสำหรับสีสันเมื่อวานนี้ก็มีคลิปที่แพรมๆออกมาหกวินาทีจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลครับเป็นคลิปนี้ปึ๊บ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 เราก็จะมีเห็นเห็นแวบๆอย่างเช่นมีเห็นหน้าโคนาเต้ใส่ชุดใหม่ นะมีเห็นหน้าเฮนโดอ่ายิ้มแป้นมีเห็นหน้าฟานไดใส่ชุดเหลืองมีเห็นหน้าอาริซงใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีนี้ด้วย แล้วก็มีขึ้นไว้ว่าวันที่แปดเดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ดเวลา อ่า แปดนาฬิกา ตามเวลาบริติช นะหรือว่าตามเวลาอังกฤษ แปดโมงของเวลาประเทศอังกฤษ บวกมาหกชั่วโมงก็ประมาณบ่ายสองครับบ่ายสองวันนี้ก็คงจะมีการปล่อยรูปปล่อยคลิปอะไรออกมายาวๆให้เห็นเต็มๆที่ไม่ใช่ว่าเห็นสั้นๆแค่นี้นะ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูเสื้อแบบเต็มๆกันแต่ว่าเราก็เห็นกันแล้วล่ะเราเห็นตัวหลุดแล้วเราก็คิดว่ามันมันเหมือนตัวหลุดเป๊ะเลย <laughs> แต่เดี๋ยวมาดูแบบ ภาพที่ถ่ายแบบสวยๆจริงๆจะสวยแค่ไหนแล้วก็ มีบางคนก็บอกว่าเราเคยเห็นมาแล้วนี่ บางคนก็แบบไม่ชอบแต่แบบ เราก็เคยใส่กันมาก่อนนะไอ้สีเหลืองเนี่ยอ่ะก็ว่ากันไปครับ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับกดไลค์ให้หน่อยครับชื่นชอบกันคลิปนี้ขอสักคนละหนึ่งไลค์นะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์แสดงความเห็นกันมาแล้วก็รวมไปถึงฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน subscribe แล้ว ติดตามกันเดินทางไปด้วยกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารหรือว่าเวลามีไลฟ์สดมี stream ต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ